โอเคครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในค่ายเกมของ thaibetflik นะทุกคนนะ กับค่ายเกม PG ทุกคน มาครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม อะไรเนี่ยเกมพระพิฆเนศทุกคน มา เกมนี้ก็ ซื้อฟรีเกมได้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่าอะวันนี้ผมมาทุน 1,500 ทุกคน มาดูกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเกมนิดนะ ดังเกินตกใจ มาดูว่าซื้อเบ็ดต่ำสุดได้เท่าไหร่นะทุกคน 300 เรามีทุนมาที่ 1,500 นะทุกคนนะ เราซื้อกันไปที่เท่าไหร่เนี่ย เบ็ด20 เบ็ด20โอ้ยไม่เอาอะเสี่ยงเกิน เราไปเรื่อยๆกันที่900กันแล้วกันทุกคน มาครับ เราซื้อกันไปที่900นะทุกคนเบ็ด12บาทเอาหมุนข้างเสย ไม่ต้องค้างมาเลย4ตัวครับผม โอเคมาดูกันครับผมว่าการซื้อ free spin ครั้งแรกของเราจะเป็นยังไงนะถ้าแตกก็หยุดเลยอ่ะ ง่ายๆมาครับอยู่กันที่คูณ3นะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะหน่วงนิดนึงนะทุกคน2วันแล้วนะกับผมเล่นค่าย PG นี่2วันแล้วหน่วงอะ สวยขอต่อเนื่องต่อเนื่องหน่อยดี ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะทุกคนนะส่วนมากจะอยู่ค่ายโจ๊กเกอร์ทุกคน ตัวเคตัวเคเพื่อนตัวเคเลข10ตัวเค สั่นอยู่นั่นแหละหนาวเหรอ คูณ6เข้าไปแล้วครับทุกคน ถ้าแตกก็พอเลยนะ มีกำไรสักนิดหน่อยก็พอเลย อย่าไปโลภอะไรนะทุกคนนะ มาดิ ตัวเคแถว2เพื่อน สวยเต็มหน้าเลยครับผม มาดิ big win ไปครับผม มาแล้วครับกำไรนะเราซื้อไปที่900นะ กำไรตรงไหนเนี่ยโอเคได้มาที่500ทุกคน ช่วงนี้สมองอาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะทุกคนนะ พูดติดๆขัดๆมั้ง มาดูกันต่อครับ โอ้โห หมุนสตาร์ไลน์เลย เอา reload ใหม่ทุกคนรอสักครู่นะทุกคนนะ เวรและ ยังไงเนี่ยเข้าไปมันจะอยู่ในฟรีเกมไหมเนี่ย หรือว่าเน็ตผมไม่ดีปะ เกี่ยวไหมทุกคน ลองดูใหม่ลองดูใหม่ สักครู่สักครู่มันจะอยู่ในฟรีเกมให้ไหมอ่ะ ยังอยู่ทุกคนมา ไม่ค่อยลื่นนะพี่เกมนะหลุดไปเลยเมื่อกี้ มาครับมาครับ E3 น่าจะเจ็บตัวแล้วล่ะ หรือมันเป็นลางบอกเหตุว่าไม่ควรเข้ามาเล่นเกมนี้ ยังไงทุกคน มาครับยังขาดทุนอยู่นะรอบแรก โอ้โห1ฟรีเกม ค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะครับผม ธรรมดานะทุกคนของการซื้อฟรีเกมรอบแรกจะเจ็บตัวก่อนนะ เบ็ด12 บาท ไปอีกทีนึงทุกคน อีกหนึ่งครั้งครับผมซื้ออยู่ที่เบ็ดเดิมนะ โอเคมา กับ8ฟรีเกมตรงนี้ครับ ต้องแตกแล้วเพื่อน มันค่อนข้างที่จะหน่วงเลยนะทุกคนนะ มาดิวายแถวบนนะสวย ยังไงต่อครับผม ไอ้ถ้วยทองถ้วยอะไรน่ะดอกไม้ก็ได้ ล่วงลงมา สั่นอยู่นั่นแหละเอา สวยดิ ยิ่งเล่นยิ่งเจ็บตัวว่ะทุกคน ข้างเสย โอเค เลข10แถว2ต้องมาแล้วนะครับผม สวย โอ้ตัวคูณ2ตัว A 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 สวยตัว Q เข้านะทุกคนนะ ไม่มีนะไม่รู้เอาตัว K เอาซันอีกแล้ว น่าจะเจ็บตัวไว้ทุกคนเหลืออีก4ครั้งนะ ขอแบบแต่สุดๆโชว์หน่อยดิ คลิปนี้ได้หรือเสียก็ลองให้ชมนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม เอาหลุดอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โห เซ็งเลยว่ะทุกคน ซื้อก็ไม่แตกเกมยังจะหลุดอีก มันหน่วงอ่ะ ขยันเกิน แล้วมาหลุดช่วง3ครั้ง4ครั้งทุกทีนะทุกคน เอาได้ฟรีเกมเพิ่มนี่หว่านู่นนะแถวบอลนู่นน่ะ ยังไงยังไงเพิ่มมาครับผม มาดิหลุดแบบนี้ค่อยน่าหลุดหน่อยนะทุกเอาฟรีเกมมาอีกแล้วทุกคน มาดิ มาดิ โหดิ บั๊กหรือเปล่าเนี่ย สวยครับผม โอ้โหซื้อครั้งนี้คุ้มนะโคตรคุ้มนะทุกคนแต่มันจะแตกให้หรือเปล่าต้องมาลุ้นอีกทีนะทุกคนนะ หลุดทีเดียวเป็นเรื่องเลย เอาสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว เฮ้ยอย่าสั่นนานสวย เอาสั่นอีกแล้ว สวยตัวเคต้องมาแล้วเพื่อนเคอะ เคแถวแรกหน่อยเถอะเพื่อน วายไป เอาหมุนอยู่นั่น โอ้โห โอเคตัวเคต้องมาแล้วเพื่อน เคเยอะซะด้วย ลวงสักทีดี โคตรอารมณ์ร้อนบอกไว้เลยใครเจอแบบนี้นี่หัวร้อนแน่นอนทุกคน มาครับ ยังเหลือตั้ง15ฟรีเกม สวย เรื่องเยอะจังเลยโอ้ตัวนี้ครับผม มาเลยครับผมหนักแน่นเลยนะดอกนี้นะ สวย เอาแล้วครับผมกำไรมาแล้วนะทุกคน มาครับไปต่อครับ ยังไง อย่าเพิ่งหยุดไปกันเรื่อยๆตัวคิวแถวแรกไปเพื่อน โอ้โห โอเคไปที่เท่าไหร่ทุกคน โอ้ super mega win เลยที่900นะทุกคนนะ มาครับกำไรมาแล้วครับผมยังเหลืออีกตั้ง14ครั้งนะทุกคน มันน่าจะเด้งหลุดอีกแหละเดี๋ยวอะมองมันหมุนหน่วงๆโคตรสุด18ฟรีเกมใช่ไหมเมื่อกี้อะ ซื้อทีเดียวอะทุกคน โคตรคุ้ม เอาหมุนแบบนี้อีกแล้ว เอาหน่อย ขอให้เข้าทุกไม้ก็พอทุกคน ทำไมตัวคูณไม่เพิ่มอ่ะ มันต้องให้ได้ Y ใช่ไหมมันถึงจะเพิ่มตัวคูณนะทุกคน ลุ้นกันไปยาวๆ นี่เป็นไง ก็มาดีครับ ได้อยู่นะถ้าแบบนี้ ตอนนี้ก็เท่าทุนแล้วทุกคน กำไรมา200นิดหน่อยนะ แต่ก็ดีกว่าเจ็บตัว เหลือตั้ง9ครั้ง ถ้าได้กำไรก็พอนะครับทุกคนเกมนี้นะ ผมอาจจะไม่ต่อแล้วเพราะว่าเกมมันหน่วงๆยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย scatter มา2ตัวดิ มาหน่อย2ตัวเพื่อน อีก2ตัวเอง ไม่เข้า ยังก่อน ซื้อทีเดียวคุ้มเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ย 300 หลังๆไม่ค่อยต่อให้แล้วนะทุกคน ก็ดีว่าขาดทุนอะ มันหน่วงด้วยแหละ ไม่ค่อยลื่นนะทุกคนนะ ตัวคูณไม่ขยับให้เลยเหลือหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน โอเค ยังไง ขอเน้นๆหน่อยดิดอกเนี้ย โอ้โห นี่เน้นแล้วเหรอ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน ไม่ได้ว่าเล่นเกมนานนะ มันกว่ามันจะแตกให้อะ โอเคครับผมก็จบไปที่เท่าไหร่เนี่ย 1,700 สวยอยู่นะ กำไรมาแล้วนะทุกคน กำไรตั้ง400นะ ยังไง ไปต่อดีไหม เบ็ด20ไปเลยไปทุกคนไป 1,500 นะ ไป วัดกันไปไอ้น้อง สวย <sighs> ถอนหายใจแป๊บ มาครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เราก็ต้อง คนเราก็ต้องมีโลภกันบ้างแหละทุกคน จริงไหมล่ะ แต่ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ มันเจ็บตัวเอานะ เมื่อกี้ตั้งเกือบ20 ปีเกมอ่ะ หมุนอยู่นั่นเอาทุกคน เป็นอะไรสักทีเนี่ย พอได้แล้ว เอาหลุด โอ้โห หัวร้อนว่ะทุกคนเนี่ยพอซื้อเยอะๆแล้วมันหลุดอ่ะ เป็นอะไรวะ ด่าได้ไหมเนี่ย เช้านี้ไม่ลื่นเริงเลยว่ะทุกคน ผมอย่างเซ็งเลยเวลาเล่นแล้วมันเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ ดูดิ เอ้าหลุดอีกแล้ว จะเล่นได้ไหมเนี่ย เอาหน่อยดิ เซ็งว่ะ แล้วซื้อเบ็ดสูงเลยนะ หลุด ได้ตัวเคแน่นอนทุกคน สวย คูณ6ครับ ต้องรอบนี้แล้วเราจะแตกกับเพื่อน มันหลุดจนหัวร้อนนะทุกคน ดูดิ เอาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ ขยันหลุดเกิน เซ็งเลยว่ะ อยู่ที่คูณ6ทุกคน มาครับเลย6ฟรีเกม เริ่มที่คูณ3ไปแหละได้แค่700ขาดทุนนะทุกคนนะเพราะนั้น ถ้ามาแบบนี้นี่ขาดทุนแน่นอนครับผม จบฟรีเกมนี้ผมไม่ต่อนะทุกคนนะมันหน่วงเกินขาดทุนก็ช่างมันทุกคน เพราะว่าหัวมันร้อนอะ ดูดิ มัน หน่วงอะ ไม่แตะด้วยเรื่องของเรื่อง ดูดิ เซ็งเลยวะ ไม่ต้องสั่นแล้ว ซื้อไป 1,500 ดูดิได้มาตอนนี้ได้900แล้ว <coughs> ตัวคูณก็อยู่ข้างหลังนุ๊ก โอ้โห พอเลยถ้าหมดแบบเนี้ยทุกคน อันนี้คือมันไม่ไหวนะทุกคนเล่นไม่ไหวแบบเนี้ย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดมันก็10รอบได้แล้ว ค้างอยู่นั่น ขาดทุนครับผมพอครับเลิก สำหรับเกมนี้นะ พอครับ